น้องสาวผอชมพู่ให้มาอยู่ด้วยกับโรงเรียนบ้านระเวิง อยู่ในกลุ่มโรงเรียนศรีราชาสามนะคะศรีราชาสองนะคะเพราะเรามาจากศรีราชาสามนะคะวันนี้ก็เป็นตัวแทนมานะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่พวกเราทำได้นะคะเพราะว่านิคมอุตสาหกรรมก็ก็รอบล้อมรอบนะคะพอเชื่อว่าจะหนีโรงเรียนขนาดเล็กได้แล้วเชื่อว่าจะไม่
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติกล่าวแสดงความยินดีในครั้งนี้ ในนามคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู
ผู้อำนวยการณัฐนิชาเช่นเดียวกัน
งครับ นะครับเพิ่งมาใหม่ๆเลยครับอ้าวพอวิชัยไปไหน
ไปกราบท่านอยู่เป็นประจำบ่อยๆอยู่แล้ว
เรียนเชิญนะคะท่านผู้อำนวยการนะคะนาย
แต่ทุกท่านมาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะ และที่สำคัญ วันนี้นะคะ ครอบครัวเดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็มาจากปทุมธานีนะคะ ก็คือ คุณ คุณพ่อนะคะคุณพ่อ คุณพ่อ